ฝั่งด้านนี้เลยท่านผู้ชมนะฮะเมื่อเขาไปในพระอุโบสถนะฮะจะมีถุงนะ เพื่อใส่รองเท้า โอ้ ป๊าด มันน่าเชื่อพี่น้องเอ๋ย โห ผู้คนอย่างหนาแน่นเลยพี่น้องเอ๋ย มาทางด้านนี้ สาธุสาธุ
ถ่ายตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวเนี่ยเนี่ย
สาธุสาธุนะกราบไหว้องค์พระเนี่ย เป็นเทื่อแรกของชีวิตที่ได้มาเห็น โอ้ยบ่น่าเชื่อพี่น้องเอ๋ยนะครับภาคภูมิใจแทนคนไทยอีหลี โอ้งดงาม สาธุสาธุ จุดนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับ เป็นไฮไลท์ของสถานที่ณแห่งนี้ โอ้ ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เข้าแถวนะครับเพื่อจะเข้าไป ถ่ายภาพกับ องค์พระนอนเนาะบ่าวเองก็ถือว่าบ่ฮู้ว่า นามของพระนอนองค์นี้ เป็นพระอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ งดงามหลาย งดงามหลายพี่น้องเอ๋ยนะงดงามแฮง โอ้โห
หอมไหม หอมเหรอ
บาวโบจะทำการย่างวนไปทางด้าน ด้านขวาไปทางด้านซ้ายนะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห เป็นสิ่งมหัศจรรย์ใจเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้นี่เป็นพระพุทธบาทนะฮะ พระพุทธบาท โอ้งดงามหลาย งดงามหลายงดงามหลายงดงามแฮง บ่น่าเชื่อว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่ในเมืองไทย ผู้คนบอกได้เลยว่า แน่นนะท่านผู้ชมแน่น แน่นอ่า บริเวณอยู่ในอุโบสถมีการจัดระเบียบท่านผู้ชมครับมีการจัดระเบียบแบบบ่แออัดหลายเนาะ อ่าที่แล้วรู้สึกอิจฉาเลยอิจฉาคนไทยอิจฉาเมืองไทยนะฮะอิจฉาอ่าที่เพิ่นยังสามารถนะฮะ หวงแหนหรือว่าอนุรักษ์ ความสวยงามนะฮะของ พระพุทธศาสนาหรือว่า อ่าสมบัติอันล้ำค่า ไว้อยู่คู่ให้ลูกหลานได้เบิ่ง ได้กราบไหว้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางออกแล้ว โอ้โห ฝั่งนี้จะเป็นเศียรนะฮะเศียรของ องค์พระพุทธรูป จากภายด้านในตัวพระอุโบสถบ่าวโบ้ก็ถือว่าจะ ออกมาทางด้านนอก